เขาอายุแค่ 18 แต่กำลังถูกทั้งประเทศจับตามอง เหมือนเป็นคำตอบของสเปนยุคใหม่ เพื่อเข้าใจว่าทำไมเด็กคนนึงเนี่ยถึงกลายเป็นศูนย์กลางความคาดหวังทั้งชาติ เราอาจต้องย้อนกลับไปดูว่าสเปนเคยแตกแยกแค่ไหนมาก่อน สเปนไม่ใช่ประเทศที่เกิดจากชนชาติเดียว แต่มาจากการรวมตัวกันของหลายอาณาจักร ทั้งกาตาลุญญา บาส กาลิเซีย และคาสติยา แต่ละแคว้นมีภาษา มีวัฒนธรรม และความภาคภูมิใจของตัวเอง จนบางครั้งเนี่ยคำว่าเราของคนสเปนก็ไม่เหมือนกันเลยในแต่ละพื้นที่ ปี 1936 สเปนแตกเป็นสงครามกลางเมือง ฝ่ายหนึ่งเชื่อในเสรีภาพ อีกฝ่ายหนึ่งต้องการอำนาจแบบเบ็ดเสร็จ เมื่อฟรานซิสโก ฟรังโกชนะสงคราม เขาปกครองประเทศด้วยระบอบเผด็จการมากกว่า 36 ปี และพยายามสร้างความเป็นหนึ่งเดียว ด้วยการลบความแตกต่างทิ้งทั้งหมด ภาษาท้องถิ่นถูกห้าม ธงกาตาลันถูกยึด เพลงพื้นเมืองถูกแบน ทุกคนต้องพูดเหมือนกัน คิดเหมือนกัน และเป็นสเปนคนเดียวกัน ฟุตบอลกลายเป็นเครื่องมือของอำนาจ ฟรังโกใช้ทีมเรอัลมาดริดเป็นสัญลักษณ์ของชาติ เพื่อบอกโลกว่าสเปนยิ่งใหญ่และเป็นหนึ่งเดียว แต่กลับกันสโมสรบาร์เซโลนากลับกลายเป็นสัญลักษณ์ของการต่อต้าน สนามคัมป์นูไม่ใช่แค่สนามฟุตบอล แต่มันคือสถานที่เดียวที่คนกาตาลันกล้าตะโกนคำว่า เราไม่เหมือนคุณ ฟุตบอลในสเปนไม่เคยเป็นแค่เกม แต่มันคือสงครามเงาระหว่างอัตลักษณ์ ความภาคภูมิใจ และการเมือง หลังหมดยุคฟรังโกในปี 1975 สเปนหันกลับเข้าสู่ประชาธิปไตย แต่รอยแผลจากความแตกแยกยังคงอยู่ ปี 2017 แคว้นกาตาลุญญาประกาศแยกตัวเป็นเอกราช รัฐบาลกลางส่งตำรวจเข้าสลายผู้ประท้วง และคำถามเดิมก็กลับมาอีกครั้ง ใครกันแน่คือคนสเปนแท้ ทีมชาติสเปนเนี่ยเคยเป็นสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจ แต่ก็เป็นภาพสะท้อนของความไม่เท่าเทียมในสังคม ในสนามมีทั้งนักเตะจากบาร์เซโลนา มาดริด และบาส แต่แทบไม่มีนักเตะจากครอบครัวผู้อพยพ จนกระทั่งเด็กชายคนหนึ่งถือกำเนิดขึ้นที่เมืองมาทาโร่ ปี 2007 เด็กชายชื่อลามีน ยามาลเกิดขึ้นมา พ่อของเขามาจากโมร็อกโก แม่มาจากอิเควทอเรียลกินี ประเทศเล็กๆ ในแอฟริกาที่เคยเป็นอาณานิคมของสเปน ยามาลโตมาในครอบครัวที่เรียบง่าย มีรากหลากหลายวัฒนธรรม แต่มีสิ่งหนึ่งที่ชัดเจนมาตั้งแต่เด็ก ยามาลรักฟุตบอล และฟุตบอลก็กลายเป็นภาษาที่ทำให้เขาเข้าใจคำว่าบ้าน อายุเพียง 16 ยามาลกลายเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดที่ลงเล่นให้ทีมชาติสเปน และยิงประตูในยูโรได้ตั้งแต่วัยยังไม่บรรลุนิติภาวะ ทั้งประเทศยืนเชียร์ชื่อของเขา เพราะในที่สุดสเปนก็มีเด็กที่รวมทุกคนไว้ในฝันเดียวกันอีกครั้ง เด็กจากครอบครัวที่หลากหลาย กลายเป็นสัญลักษณ์ของสเปนยุคใหม่ ประเทศที่ยอมรับความแตกต่างมากขึ้น และภูมิใจไปกับมัน แต่เมื่อแสงไฟสาดเข้าหาเร็วเกินไป เงาก็เริ่มตามมา หลังอายุครบ 18 ปี เขาจัดงานวันเกิดสุดหรู เต็มไปด้วยคนดัง และถูกกล่าวหาว่าใช้ผู้แสดงแคระเป็นความบันเทิงในงานเลี้ยง เรื่องนี้ถูกมองว่าเป็นการละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ จากคำชมเริ่มต้นกลายเป็นคำถามว่าเด็กคนนี้เริ่มหลงแสงแล้วหรือยัง ก่อนเอลกลาซิโกไม่กี่วัน ยามาลให้สัมภาษณ์ในรายการ Kings League ว่ามาดริดขี้โกง และก็ชอบบ่น ประโยคที่กลายเป็นเชื้อเพลิงของสงครามโซเชียล ในสนามเขาปะทะกับวินิซิอุส จูเนียร์ ดานิเอล คาบาฮาล จนกลายเป็นภาพที่สื่อเล่นกันทั้งสัปดาห์ เสียงเชียร์เริ่มผสมเสียงโห่ และชื่อยามาลก็เริ่มกลายเป็นทั้งฮีโร่และตัวร้ายในเวลาเดียวกัน หลังเหตุการณ์เหล่านี้ บาร์เซโลนารีบขอให้เขายกเลิกสัมภาษณ์ และลดการปรากฏตัวต่อสื่อ เพื่อให้เด็กวัย 18 ได้หายใจและกลับมาโฟกัสในสนามอีกครั้ง มันไม่ใช่การลงโทษ แต่มันคือการเตือนว่า เมื่อคุณเป็นสัญลักษณ์ของทีมระดับบาร์เซโลนา ทุกคำพูด ทุกการกระทำจะไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวอีกต่อไป บางที ความเปลี่ยนไปของยามาลไม่ได้มาจากความหยิ่งยโสอย่างเดียว แต่มาจากการที่เขายังไม่ทันรู้จักคำว่า พอดี ในโลกที่ผลักให้เขาโตเกินวัย เขาไม่ได้เป็นแค่เด็กที่เก่ง แต่เป็นเด็กที่คนทั้งประเทศอยากให้เป็นผู้ใหญ่เร็วที่สุด เพื่อตอบแทนความฝันของพวกเขา เขาอาจพูดแรง อาจพลาด อาจดูหยิ่ง แต่นั่นก็เพราะว่าเขายังอยู่ในระหว่างการเรียนรู้ ว่าชื่อเสียงกับตัวตนควรอยู่ตรงไหน เพราะในโลกที่ผู้ใหญ่บางคน ยังไม่รู้ว่าความถูกต้องคืออะไร เด็ก 18 ที่พยายามโตด้วยตัวเองก็กล้าหาญมากพอแล้ว Offside Stories เมื่อฟุตบอลเป็นเรื่องของคนไม่ใช่แค่เกม